สวัสดีครับ ช่องสมบัติ วาไรตี้ครับ วันนี้เราจะมาทดลองใช้นะครับ ตัวสเปรย์ล้างตู้แอร์นะครับ ผมก็ไม่เคยใช้มาก่อนนะครับ นี่เป็นการใช้ครั้งแรกนะครับ เดี๋ยวจะมาลองทดลองใช้กันนะครับสำหรับเจ้ารถคันนี้ก็เป็น Toyota Fazzio นะครับ ก็เก่าพอสมควรนะครับเนี่ย ทีนี้ blower นะครับ นี่ต้องไปล้างน้ำต้องล้างน้ำทำความสะอาดเพราะรถจอดนานหลายปี ของเดิมน่าจะไม่ได้ทำความสะอาดสักเท่าไหร่ มาดูตู้นะครับ ปกติเขาให้ฉีดลงไปในท่อลมนะครับ แต่ว่าผมกลัวว่ามันมันจะไม่ถึงนะครับ เพราะว่าคือลักษณะคือตู้แอร์ตรงนี้ครับ นี่ตู้ตรงนี้แผงแผงตู้แอร์ตรงนี้นะครับเห็นแผงแอร์เนี่ย แต่ถ้าเราฉีดลงนี้ลงไป โดยใช้สายเนี่ย มันก็อาจจะไปกองกองอยู่พื้นนะครับ อาจจะทำความสะอาดได้ไม่ตรงจุดหรือว่าไม่โดนนะครับ ก็เลยอถอด blower ออกนะครับ แล้วก็ให้มันเห็นรังผึ้งอย่างเงี้ย แล้วเราก็ล้างคาแบบนี้นะครับ โดยไม่ต้องอถอดตู้มาล้างนะครับ ก็ลองดูนะครับว่ามันจะได้ดีแค่ไหนนะครับ หลังจากฉีดเข้าไปแล้วนะครับ มันก็จะทำปฏิกิริยา ทีนี้ผมก็มาฉีดเข้าไปในท่อท่อลมแอร์นะครับ เพื่อที่จะให้มันล้าง ให้มันล้างท่อส่งลมเย็นนะครับเพื่อให้มันสะอาดทั้งระบบนะครับแหย่เข้าไปลึกๆพยายามแหย่เข้าไป แล้วก็ฉีดเข้าไป ฉีดเข้าไป หลังจากที่ฉีดไปสักพักนะครับ ตัวโฟมมันก็จะไปสลายคราบนะครับ ก็จะเห็นเป็นคราบสีน้ำตาลสีดำนะครับออกมานะครับ แล้วก็เขาบอกว่ามันก็จะไหลออกไปเองนะครับ มันจะไหลย้อนกลับไป ไม่รู้จะไปออกไหนก็บอกว่าจะออกทางที่ระบายนะครับ ที่ระบายน้ำแอร์ของเรานะครับอันนี้ส่วนตู้ส่วนตู้แอร์นี่ครับ ตอนนี้ตู้แอร์ก็สะอาดอยู่นะครับรังผึ้งก็ไม่ได้ไปแบบอะไรเยอะ ก็จะเห็นว่าเนี่ยครับ มันก็จะดันสิ่งสกปรกออกมาไว้ที่โฟมนะครับ เหมือนเหมือนน้ำยาล้างตู้ที่เรามาล้างภายนอกนะครับ มันก็กัดแล้วก็ดันสิ่งสกปรกออกมาข้างนอก เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ หลังจากที่ฉีดไว้แล้วนะครับ เรามาดูผลงานกัน ความสกปรกก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับเนี่ย ไม่ได้ช่วยอะไรเลยนะครับ เนี่ยเนี่ยเห็นนี่ขนาดฉีดโดนเลยนะครับ ขนาดโฟมฉีดโดนเลย ยังไม่สามารถที่จะล้างหรือทำอะไรสิ่งสกปรกให้หลุดออกมาได้นะครับ ก็ยังอยู่เท่าเดิมนะครับ ก็สรุป จากตัวผมเองนะครับ ถือว่าไม่ได้ช่วยนะครับ ไม่ได้ช่วยให้แอร์สะอาดขึ้นนะครับ ในความรู้สึกคนก็คือแค่กลิ่นนะครับ ก็คือมีกลิ่นกลิ่นเลมอน ให้ดูสดชื่น แต่ว่า ในเรื่องของ ความสะอาดของรังผึ้งก็ ยังเท่าเดิม นะครับ ส่วนการฆ่าเชื้อโรค ก็ ไม่สามารถพิสูจน์ได้นะครับว่ามันฆ่าเชื้อโรคได้จริงหรือเปล่านะครับ แต่ ทางกายภาพนะครับ เท่าที่เห็นด้วยสายตา นี่ขนาดฉีดใส่รังผึ้งแท้ๆนะครับ มันยังไม่ออกหรือว่าหลุดออกมาได้นะครับ ตามนั้นนะครับสำหรับสเปรย์ล้างตู้แอร์นะครับ แบบ แบบล้างคารถนะครับ ก็ เป็นตามที่เห็นนะครับ ใครที่จะใช้ก็พิจารณาดูนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ